สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการถกไม่ถอดนะครับ ซึ่งเนี่ยก็คือเป็นประเด็นอยู่นะครับ ว่าหน้าหลวงเนี่ยตกเรือที่คุณพายเรือไปวางใจกัน แล้วทำไมคุณไม่ช่วยหน้าหลวงผมอยากรู้คุณไม่มีความเสียใจอะไรเลย
ผมเสียใจครับผมเสียใจผมอยากจะช่วยนะแต่ กางเกงในที่บ้านตากมันเปียกอะ
มันเปียก
ครับแล้วผมต้องไปเดินห้างต่อครับ
ผมก็อยากไปซื้อกระเป๋าอยู่เหมือนกันเฮ้ย แล้วคุณนี่ มันเป็นยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจแล้วในวินาทีที่เขาตกเนี่ยคุณเห็นไหม
ผมเห็นครับเพราะผมถีบไปกับตีนผมเองครับผมถีบแบบนี้
ก็ดีเหมือนกันนะหลวงแกกวนตีนชิบหายคนทั้งคนนะเว้ย เนี่ยมันสังคมมันเป็นแบบเนี้ยคือทำผิดก็ไม่ยอมรับผิดนะเอ้ยไม่ถือมาใกล้ๆหน่อยแม่หลวงเป็นมีชีวิตตั้งชีวิตแล้วยังหาตัวแกไม่เจอเลย แล้วตอนนี้เห็นหรือยังว่าแกอยู่ตรงไหนพบเป็นยังแล้วทำไมต้องกลับไม่ช่วยแก
ช่วยผมเป็นคนถีบผมถูกจับแล้วผมช่วย
นี่สังคมไทยมันเป็นอยู่แบบเนี้ย งั้นพบกันใหม่ช่วงหน้ากับรายการถกไม่ถอด
ไหนว่าไอ้เจ็ด
ร้องยังไงร้องทำไม
เออ
ชิบหาย